สวัสดีค่ะ รายการพาไปเบิ่งวันนี้ดิฉันนางสาวปริยากรบ้อมีศรีจะพาทุกท่านไปพบกับแพทย์หญิงนฤมลในบทสัมภาษณ์พิเศษ เกี่ยวกับการส่งเสริมภาวะโภชนาการในเด็กวัยก่อนเรียน ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ก็ชื่อแพทย์หญิงนฤมลบำเพ็ญเกียรติกุลนะคะ หรือว่าเรียกชื่อเล่นว่าหมอนุ่นค่ะ ก็ โภชนาการเนี่ยก็มีความสำคัญกับเด็ก ตั้งแต่จริงๆมันต้องนับตั้งแต่ ฝากครรภ์เลยนะ จริงๆอยากจะให้เน้นไปตั้งแต่ก่อนที่คลอดออกมาก็คือต้องเน้นตั้งแต่ตอนฝากครรภ์ โภชนาการของแม่ก็ต้องสำคัญเนาะแม่ก็ต้องทานอาหารให้ครบ5 หมู่ ลูกถึงจะเกิดออกมาแล้วต้องฝากท้อง ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝากท้องให้เร็วด้วยนะก่อน12 สัปดาห์ฝากอย่างน้อย5 ครั้งเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอ ลูกคลอดออกมาแล้วเนี่ยโภชนาการก่อนวัยเรียนก็คือเริ่มแต่ เพราะว่าในช่วงของ3 ปีแรกมันเป็นเขาเรียกว่าวัยทองของเด็กอะค่ะสมองเด็กเนี่ยมันจะมีการสร้างเซลล์ประสาทมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำคัญอยู่แล้วการที่จะทำให้เด็กคนนึงเนี่ยมี พัฒนาการที่ดีสารอาหารที่ดีอย่างเงี้ยมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่ หลังคลอดเลยนมแม่กินไปเลยอย่างน้อย6 เดือนนะแล้วก็หลังจากนั้นก็กินอาหารตามวัย สำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่มันจะเป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่า โอกาสทองของการที่เด็กจะมีพัฒนาการที่ดีสมองเด็กเจริญเติบโตได้ดีก็คือช่วงนี้เลยนะคะ ก็คือสารอาหารจริงๆมันก็จะเราเท่าที่รู้ก็มีโปรตีนเนาะคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็สารอาหารอย่างอื่นมากมายเช่นอะไรเช่นธาตุเหล็ก ตอนแรกเนี่ยนมแม่จะมีธาตุเหล็กเยอะพอตอนหลังอะธาตุเหล็กมันจะน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ6 เดือนเป็นต้นไปเนี่ยเด็กก็ต้องเสริมพวกไข่แดงตับผักใบเขียวแล้ว เนื่องจากธาตุเหล็กมันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้สมาธิความจำถ้าธาตุเหล็ก มันไม่มี มันน้อยก็เด็กก็อาจจะ ไม่มีสมาธิง่วงเหงาหาวนอนเรียนไม่ได้อันนี้คือธาตุเหล็กเนาะ ไอโอดีนก็สำคัญไอโอดีนก็ต้องเสริมแต่ตอนที่แม่ละแม่ตั้งครรภ์มาเพราะว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของไทรอยด์ถ้ามีเรื่องของไอโอดีนผิดปกติไทรอยด์เด็กต่ำอันนี้จะมี ผลต่อเรื่องของสติปัญญาเด็กแน่นอน IQ เด็กจะดีหรือเปล่าก็คือขึ้นอยู่กับสารอาหารตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์จนคลอดออกมาทานนมแม่แล้วก็สารอาหารแม่ก็ต้องครบด้วย ก็อย่างที่รู้ๆคือการที่เด็กคนนึงจะเติบโตได้ดีเนี่ย มันต้องเติบโตดีทั้งเรื่องโภชนาการเนาะให้เด็กน้ำหนักดีส่วนสูงดีสารอาหารต้องครบ อย่างที่รู้กันคือสารอาหารโปรตีนก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะถ้าเราป่วยไม่สบายถ้าเราขาดโปรตีนไปมันก็จะทำให้เด็ก อะไรเติบโตไม่สมบูรณ์ คือจริงๆมันสำคัญตั้งแต่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันมันก็ต้องครบถ้วนทั้งนั้นปัจจุบันมันจะมีปัญหาว่า เด็กอะมันจะ น้ำหนักน้อยส่วนสูงได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้รับเพียงพอก็จะทำให้เด็กอะเติบโตตามที่ควรจะเป็นนะปัญหาของบ้านเราคือ ถ้าได้รับน้อยเกินไปเด็กก็จะเติบโตได้ไม่ดีสมองก็จะไม่ดีเนาะหรือปัจจุบันถ้าเด็กในเมืองก็จะมีปัญหาเรื่องของการได้รับเกินมากเกินไปแล้วก็จะเป็นปัญหาเรื่องโรคอ้วนตามมา เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือต้องได้รับ ครบถ้วน5หมู่เหมาะสมทั้งปริมาณและคุณภาพ ก็ถ้าเด็กคนนึงได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอมันก็จะมีผลต่อสมองแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราบอกว่า3ปีแรกของหลังเกิดมาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของ สมองก็เติบโตได้ไม่ดีเนาะ น้ำหนักส่วนสูงถ้ามันไม่สมวัยเด็กเขาก็จะขาดความมั่นใจใช่ไหม แล้วก็เวลาเจ็บป่วยก็จะหายากกว่าเด็กคนอื่นเขาภูมิต้านทาน ก็จะไม่เพียงพอเด็กก็จะเจ็บป่วยได้ง่าย
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณคุณหมอนุ่นนะคะ ที่มาให้ความรู้แก่พวกเราค่ะ วันนี้เราได้รับความรู้ในการส่งเสริมภาวะโภชนาการแก่เด็กกันแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าเราอยากให้ลูกหลานของเราสุขภาพดีค่ะ พวกเรามาช่วยกันส่งเสริมภาวะโภชนาการด้วยกันเถอะค่ะ ต่อไปนะคะ จะพบกับสาระความรู้เรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปกันค่ะ